มาม่าไทยสะใภ้เยอรมัน อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณใครเขาจะมาท่อง A B C ให้ฟัง <laughs> เอา
Mhm. Soll ich, soll ich jetzt anfangen?
จ้ะ
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Äh, hm, was kommt denn? Q, R, S, T, U, V, äh, W, K, äh, X,
อืม
Y, Z.
อืม โอ้เก่งจังเลย
Ich kann wirklich
จะท่องเลขหนึ่งถึงยี่สิบภาษาไทยนะคะ <laughs> เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ่อสิบเอ็ด
โอ้ถูก
เอ่อสิบสอง
จ๋า แล้วก็สิบอะไร
เอ่อ
ติ๊กตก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 
สิบสาม
เลข เออถูกต้อง <laughs> แล้วก็สิบอะไร
หนึ่งสองสามสี่
สิบอะไรทีนี้
สิบสี่
เออ <laughs> ถูกต้องต้องลุ้นด้วยนะจะจะขาด
หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบห้า
<laughs> เออถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยยังจะท่องอีก
ห้าหก หกเจ็ดเออ
สิบอะไร
สิบสิบหก
เออสิบหกสิบหกแล้วอะไร สิบหกแล้ว
สิบเจ็ด
ถูกต้อง สิบเจ็ดแล้วสิบอะไร
อืม
เอาเอาเอา สิบเจ็ด เจ็ดแล้วอะไร
สิบสอง
สิบสองเอาแล้วนี่สิบอะไรเนี่ย เลขอะไรเนี่ย
อืม
ติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ
สิบอะไรเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย เหมือนกันไหมเนี่ย
สิบเออ
เนี่ย
สิบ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 จ้า Nö, ich muss wieder von vorne anfangen.
Oh, unglaublich. Muss noch wieder von vorne.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สิบเอ็ด
สิบแปดแล้วสิบอะไร ก็เหมือนเดิมไง
Ja, ich weiß schon.
ไว้ชูนนั่นเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับสิบรอบนะ
เก้าสิบเก้า
โอ้สิบเก้าแล้วอะไร เลขสองกับเลขศูนย์เป็นยี่อะไร ยี่
ยี่สิบ
โอ้ ถูกต้องบราโว จบคลิปแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย